สวัสดีครับ Snooker Star วันนี้มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอาจจะเจอมือ เลเวลต่ำไปนิดนึง เลเวลที่ สิบสี่ ของชักกี้นี่เลเวล ยี่สิบเอ็ด man จากไม่แน่ใจว่ามาจากอินโดนีเซียหรือเปล่านะครับ สีธงชาติลายธงชาติแปลกๆ ไม่คุ้นตาเท่าไหร่ ดูแล้วฝีมือคงไม่ธรรมดาครับ เพราะอยู่ตอนนี้อยู่ top สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะการยืนของแดงแบบนี้ก็คงต้องยืดชิ่งก่อนนะครับ ใครพลาดมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ วางไว้ได้สวยงามนะครับ ชักกี้จากประเทศไทย เห็นไหมครับ man จากอินโดนีเซียวาง ยืดชิ่ง ขาวกลับไป โอ้ ยังสวยงามครับ เกือบถึงชิ่งบนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังกันกันอยู่ โอ้ โชคดีนะครับว่าแดงดีดออกมาแล้วยังไปยืนบัง เหลี่ยม ขวา มุมขวาเขา ก็ยังกันอยู่ครับ เหลี่ยมบางมาก ขาวอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ ขาวจะวิ่งหลังอยู่หลังเหลืองเปล่า โอ้โห สุดยอด สนุกแล้วครับ ชักกี้จากประเทศไทยคงต้องวางแก้นะครับ ตอก แทงขาวไปอยู่ ในกลุ่มแดง ไปฝังตัวอยู่ในกลุ่มแดงดูสิครับว่าจะทำได้ไหม แต่ทีนี้ โอ้ย ไม่ดีนะครับ มีแดงเปิดอยู่ลูกหนึ่ง นี่แหละครับพอวางไม่ดีแล้วเปิดได้ เปิดโอกาสให้ คู่แข่ง ได้แทงนะครับ ดูนะครับพลาดไม้นี้จะเสียไปหายไปกี่แต้มโอ้โห กระจายแดง จังหวะดีไหมโอ้ กระจายแล้ว ต้องมีโชคด้วยนะครับ ไม่มีโชคนี้ก็อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ ติดล็อกกันไปหมด man จากอินโดนีเซียต้องแก้ แก้ไขไปโอ้โหวางสวย อ่า โผล่มาหนึ่งลูก ชักกี้จะได้ แก้ตัวนะครับ น้ำหนักขาวไม่ดีซะแล้วโอ้โหทำอะไรไม่ได้ ทางเดียวแล้วครับ วัดใจไป โอ้โหได้วัดจริงๆครับ เอ้ยโชคดี อ๋อแต่ว่า อือหือ แดงเปิดซ้ายขวาเลย โอ้โห เจอซ้ายยึด แทงขาวซ้ายยึดกลับมาจะเล่นชมพูต่อไหมเล่นชมพู โอ้ อุ้ยไม่ลง โอ้โห อ่ามีเหลี่ยมได้ เบียดชมพู เบียดชมพูไป วางขาวอยู่แถวนั้นแหละครับนี่ครับ แล้ววันนี้ก็ เยี่ยม วนเวียนอยู่แถวนี้ครับประมาณสองชุดได้นะครับดูแล้ว กินดำแล้วก็เอาขาวฟาดชิ่งออกมา โอ้โห ไปซ้ายหน่อยนะครับ สุดยอด นี่ครับ ถ้าดำลง ก็จะมากินหลุมแดงฝั่งนี้ครับ เยี่ยม อุ้ยขาวแรงไปแล้ว อืม ยังได้อยู่ครับ สกรูไว้เพื่อให้ขาวอยู่แถวนี้ อึ๊บ โอ้โห มันบีบแดงออกมา ก็ยังเช็ดได้อยู่ครับลูกนี้ เช็ด บังไหมครับ บัง แรงไปเปล่า โอ้วิ่งผ่านมาอย่างนี้ อืม โอ้ หนาไป ก็เด้งมาจอหลุมกลางนะครับ โอ้ นำอยู่ ยี่สิบแปด แต้ม ไม่เยอะนะครับ สำหรับคะแนนแบบนี้ เอ้า โอ้ย ทำไมแทงผิดเหลี่ยมอย่างนี้ครับ จังหวะแบบนี้ เอ้า ยังโชคดีครับ เหลี่ยมไม่ตาย เขาต้องวาง man จากอินโดนีเซียต้องวางแล้วครับ อ่า มีเหลี่ยมเช็ดได้นะครับ มีเหลี่ยมเช็ดได้ วางขาให้ดี ปึ๊บ ไปแล้วครับ อึ๊บ โอเค ผ่านได้ เอาละครับ ทีนี้ ปัญหาแดงลูกนี้นะครับ ว่าจะกลับมายังไง เอาน้ำเงินใส่ follow วิ่งขึ้นไปครับ ใส่ยึดตัวเอง โอ้โห อ๋อ โชคดี โอเคครับ ยังถือว่าโชคดีอยู่ว่าไม่ ถ้าเด้งแรง ถ้าเด้งแรง จ่ออีกแล้ว อือหือ ตามอยู่ สามสิบสี่ บนโต๊ะมี สามสิบห้า คิดหนักแล้วครับ man จากอินโดนีเซีย อืม กินแดงแล้วต้องมากินดำนะครับ ถ้าไม่กินดำหมดสิทธิ์ เลือกชมพูก็จะจะกินแดงกินดำเสร็จแล้วต้องตบให้หมดโต๊ะนะครับ ถึงจะกลับมาชนะได้ โอ้ วัดใจกันอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ดำไม่ลง สะบัดปากหลุม อ่า อ้าว จบเลย อ่า ลองตามให้เล่นต่อ เล่นไหมครับ ไม่ยอมเล่น โอเคครับ